สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้เราจะมานับรถคอกกันว่าเขามาจอดนอนที่นี่กันกี่คันนะครับ1คันครับ2คันครับ ถ้ามองถัดไปนู่นอีกก็3คัน4คันนะฮะ นู่นครับเอาเท่าที่มองเห็นนะครับ4คันแล้วนะฮะ ตรงนี้อีกครับ5คัน6คันครับ7คัน8คันครับ ตรงนู้นอีก8แล้วก็9 10 11 12 13 14 15คันนี้มีเต็นท์นอนด้วยครับ16 17 17คันแล้วนะครับ18 19 20 21 22 23อ้าวคันนี้มีป้ายแดงด้วยครับ24 25 25แล้วนะฮะ ให้ดูตรงนี้ครับ26 27 28คันครับโอ้โห รถคอกเยอะจังครับ28คันครับ เมื่อก่อนคันนี้ก็เป็นรถคอกนะครับแต่เป็นคอกเตี้ยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีคอกแล้วครับ28คันครับนะฮะ รถคอกเขาก็มาจอดเรียงรายกันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปดูคันนี้หน่อยว่าคันนี้รหัสดาวอะไร คันนี้คุ้นๆกับรหัสดาว393บังต่ออัดนะครับ สติกเกอร์ป้ายแดงๆนี่ สามารถ บอกได้ว่าเจ้าของรถนั้นเป็นใคร นะครับเพราะว่าสติกเกอร์ป้ายแดงๆนั้นเราทำการลงทะเบียนนะครับ นี่ครับ รหัสดาว393 สติ๊กเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ที่สามารถรู้ได้ว่าเจ้าของรถนั้นใช้ชื่อเฟซอะไรและเขาเป็นใครนะครับ เป็นความมาตรฐานของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้ พูดคุยกันได้นะฮะ รถคันนี้วิ่งเกือบล้านกิโลแล้วนะครับ โห ปีที่แล้วนี่รู้สึกว่า800,000 กว่านะฮะ ปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ คันนี้เป็นรถจังหวัดตราดบ้านผมเอง เช้านี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็พาเพื่อนๆมาดูรถคอก โอ้อยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับนู้นฮะ ถ้ามองดีๆนะครับ อยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่28หรือเปล่า29 30 31นู่นฮะ31 คัน โอ้โห เยอะอยู่พอสมควรนะครับนะฮะ เพื่อนๆชาวรถคอกเขาก็มานอนกันอยู่ที่นี่นะครับ เขาก็มาพักอาศัยกันอยู่ที่นี่ เป็นที่จอดนอนนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นเพียบครับนะ ฝั่งนู้นอีกเยอะนะครับนู่นให้ดูครับนู่นฮะนู่นครับ โอ้โห แทบจะบอกว่าเกือบ40 คันก็ว่าได้นะครับ เยอะมากนะฮะ นี่แหละครับนะฮะชีวิตคนขับรถคอก ก็สามารถกินนอนตามปั๊มได้ หรือไม่ก็มาพักอาศัยอยู่ที่ เขตของราชการได้นะครับนะฮะ ตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์นี่ก็ไปวิ่งงานกันเกือบหมดแล้วครับ ปกติในลานนี้ก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ประมาณนู่นแหละฮะ30-40 คันนะครับ ไปไหนมาเนี่ยคันนี้ช่วงล่างเขาดีนะครับทำมาดี ใช้งานนานแล้วเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่า เจองานหนักงานเบามาเยอะนะครับ วิ่งเกือบล้านกิโลแล้ว ฝากชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเลยครับนี่ครับ สติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับ เรามีความมาตรฐานในการดูแลสามารถที่จะรู้ได้ว่า รถคันนี้เป็นของใครนะครับ เพราะทุกคนจะมีเบอร์เป็นของตัวเองนะฮะ โอเค สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง บ๊ายบาย